เรียกได้ว่ากระแสเพลงป๊อปมาแรงจริงๆ ในบ้านเรานั้นก็เช่นกัน มีวงเจนใหม่เดบิวต์ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ละวงนั้นมีจุดเด่นและเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกัน โดยเฉพาะวงเกิร์ลกรุ๊ปหรือไอดอลยุคใหม่ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ 108 Story ได้รวม 10 เกิร์ลกรุ๊ปไทย ไอดอลยุคใหม่ สดใสน่ารักมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับว่าจะมีวงไอดอลหน้าใหม่วงไหนกันบ้าง มาเริ่มกันที่วงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของเมืองไทยอย่าง BNK48 ที่ได้มีการ unit พิเศษขึ้นมาอย่างไลลา ที่ได้คัดเลือกสมาชิกมากความสามารถมารวมตัวกันได้แก่ สาวปัน สาวเนย สาวเจนิส สาวนิว สาวฟอนต์และสาวนิกกี้ เกิดเป็นโปรเจกต์พิเศษขึ้นมากับ Universal Music นั่นเองครับ มาที่เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์กันสดๆร้อนๆจากโปรเจกต์ 4EVE Girl Group Star ที่ใช้เวลาแข่งขันนานกว่า 10 เดือน โดยมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนคือ ฝ้าย อาอาย แฮนนา ไมค์ พัน ตาออม และโจลิน ต่อมาที่สมาชิกไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถจากค่าย BH Brick House อย่าง Red Spin ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 6 คนด้วยกัน ประกอบไปด้วยเปเป้ พิมมี่ ไดอารี่ ฟ้าฟาว ปอเช่ และแพร ไปต่อกันที่ไอดอลวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดน่ารักจากค่าย VN11 อย่างวง Alice ที่มีคอนเซปต์ Energy ล้นเหลือ โดยมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนได้แก่ กะทิ พีม ยูจี้ ไมมิน V1 เนเน่ และเฟิร์ม ถัดมาที่วงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปสายกาเวียอย่างฮาบิต้า วงไอดอลที่รวมตัวกันของเด็กสาวที่ชื่นชอบวัฒนธรรมกาเวียของไอดอลญี่ปุ่น โดยมีสมาชิกทั้งหมด 6 คนด้วยกัน ได้แก่ ลูกปัด ไอริ ม่อน แชมป์ จ้าจ๋า และโฟร์ ถัดมาต่อกันที่วงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากค่าย VB ที่มาเขย่าวงการ T-Pop อย่าง 5 สาวจากวงมาเจสตาที่มาในลุคน่ารักก็ได้ เปรี้ยวซ่าก็ดี โดยมีสมาชิกได้แก่ นัตตี้ แอมมี่ แก้ว ฮานิ และเฟย์ ต่อกันที่วงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปสายเท่จากค่ายน้องใหม่อย่าง Two Ender Entertainment อย่างวงเทอร่าซึ่งจะมีสมาชิกทั้งหมด 5 คนด้วยกัน อาทิ เดียนา สเตฟานี มิวสิก กิฟ และเบน ตามด้วยวงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปสายหวานจากค่ายเมอรี่โกราวอย่างวงเดชี่เดชี่โดยมีสมาชิกทั้งหมด 5 สาวด้วยกันคือ หนิงหนิง กุ๊กกิ๊ก แฮมมี่ เกรซ วาวา นาย และลิซ่า ต่อด้วยเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปี 64 ที่ผ่านมา อย่างวง IWISH จากค่าย MCA Entertainment ที่มาพร้อมกับความน่ารักสดใส และดนตรีแฟชั่นเคป๊อป โดยมีสาวๆ สมาชิกทั้งหมด 7 คนด้วยกัน อาทิ ไตเติ้ล น้ำ ซาซิโกะ สมาย เชอรี่ การ์ตูน และจิงจัง ปิดท้ายกันที่วงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่มาพร้อมกับแนวเพลงป๊อปแดนซ์และคอนเซปต์ที่น่ารักสดใส อย่างวงเพรสเซล วงไอดอลที่มีคอนเซปต์จากขนมเพรสเซล โดยมี member ทั้งหมด 4 คนด้วยกัน ได้แก่ อิน ไอซ์ อุ๋มอิ๋ม และเกรซ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ